นี่นะคะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้แม่ก็กำลังขุดบุแล้วนะคะเน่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 อุตาลีอุตาละ
นี่นี่
นี่ จะบอกว่า ตรงนี้มีหลายหลายหัวอยู่นะคะนี่แม่ก็กำลังขุดแล้วนะคะเดี๋ยวน้องบิวก็จะ แม่ก็ โอมือชอเบอร์สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องบิวก็มาที่ ไร่เก่านะคะ นะคะตอนนี้น้องบิวก็มาที่ที่ไร่เก่าแล้วนะคะจะบอกว่า นี่มีแต่ต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ดู ก็กับแม่ก็กำลังขึ้นไปแล้วนะคะขึ้นไปหาบุกนะคะ เดี๋ยวน้องบิวก็จะตามขึ้นไปด้วยเหมือนกันนะคะ
แม่
นี่นะคะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้แม่ก็กำลังขุดบุแล้วนะคะเน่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 อุตาลีอุตาละ
นี่
นี่ จะบอกว่า ตรงนี้มีหลายหลายหัวอยู่นะคะนี่แม่ก็กำลังขุดแล้วนะคะเดี๋ยวน้องบิวก็จะ แม่ก็จะไปโคขุดแล้วน้องบิวก็จะไปโคเอาดีออกนะคะ นี่ค่ะยังมีอีกนะคะ ค่ะเอาดีออกกันนะคะทุกคน แม่จะเป็นคน อันนี้นะคะเป็นคน ขุดนะคะส่วนน้องบิวก็จะเป็นคนเอา ดีออกนะคะ นี่ ทุบๆให้ดีออกก่อนนะคะ อะไรมั้ง นะคะทุกคนมาจากการกอที่สองกันต่อเลยนะคะแม่ก็จะ กอไว้ให้เป็นกอเป็นกอแบบนี้เลยนะคะเพื่อที่น้องบิวจะ เก็บได้ง่ายนะคะแล้วก็เห็นได้ชัดนะคะ ค่ะเอาดีออกแบบนี้เลยค่ะทุกคน ไม่ได้เอามีดขึ้นมานะคะ นี่น้องบิวก็จะแบะลงไปแล้วนะคะแบะไปกอกับ กอแรกนะคะทุกคนนี่ค่ะบอกว่า ถ้าคือรกบ้านนะคะทุกคน มีแต่หญ้าแล้วก็ต้นไม้ค่ะที่ไร่เก่านะคะอันนี้ ค่ะตอนนี้ก็ถือกอแรกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องบิวก็จะจัดการ เทลงไปเลยนะคะเทรวมกับแบบนี้เลย ให้เป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็เอาใส่ในกับ สอดนะคะนี่กลิ้งลงไปน้องบิวก็จับได้นะคะทุกคน ดู นี่ค่ะ ใหญ่จริงนะคะ ไม่รู้ว่าใหญ่เพราะมีดีหุ้มไว้หรือว่าใหญ่เพราะใหญ่จริงนะคะเดี๋ยวเราบิวจะเราแกะดีออกก่อนนะคะ ว่าจะใหญ่เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะคะ โยโยโย ที่ตอนนี้ น้องบิวกับแม่ก็ขุดได้เยอะแล้วนะคะ ก็ได้เวลาใส่ในกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะเป็นกระสอบนะคะ น้องบิวก็จะใส่ลงไป น้องบิวก็จะเลือกแต่ลูกใหญ่ๆนะคะแต่ว่าแม่บอกว่าถ้าให้ใส่ลูกเล็กๆไปด้วยนะคะเพื่อที่มันจะได้ผสมผสานกันแล้วก็ทำให้แบกได้เยอะนะคะ ถ้าใส่แต่ลูกใหญ่ๆนี่มันก็จะทำให้แบกไปได้น้อยนะคะ นี่ตอนนี้ก็เต็มกระเป๋าแล้วนะคะ
ตอน
นี่น้องบิวก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
มันไปเถอะอย่าไปมันมันก็จะวัดแต่คติ
บิวก็จะแบกไปแล้วค่ะทุกคนนี่ จะบอกว่าหนักอยู่ด้วยค่ะ บรรยากาศก็ดีนะคะ ยังไม่ร้อนนะคะ เพราะว่ายังเป็นช่วงเช้าอยู่ค่ะ นี่นี่ค่ะกลับมาที่ลำห้วยนะคะน้องบิวก็จัดการล้างไม้ล้างมือก่อนนะคะ เพราะว่า ติด ดีก็ติดมือติดแขนไปเยอะมากนะคะ นี่จะบอกว่าน้ำใสแล้วก็เย็นมากค่ะทุกคน นี่ค่ะน้องบิวก็จัดการล้างไปเลยนะคะ นะคะน้องบิวล้างไม้ล้างมือเสร็จแล้วก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ ก็จะให้แม่เดินนำหน้าไปก่อนนะคะทุก
ฮะ
ค่ะแม่ขึ้นไปแล้วนะคะน้องบิวก็ มา จากการของตัวเอง ต่อนะคะแล้วน้องบิวก็จะแบกขึ้นไปแล้วเหมือนกันนะคะบอกจะบอกว่าถ้าขึ้นดอยอีกไกลมากนะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบิวด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ